สวัสดีครับ สวนป่าโซล่าเซลล์ วันนี้เรามีตัวสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสปอตไลท์โคมไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบห้า วัตต์แท้นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า วัตต์ เจ ดี แท้ ถามว่าแท้ไม่แท้ดูยังไง ดูที่ตรงนี้ครับ โคมมัน ตรงนี้โคมมันจะเป็นกระจก แล้วก็เนี่ยตัวกับเนี่ยเป็นโลหะ ไม่ใช่ตัวพลาสติกนะครับ คราวนี้ผมจะมาถอดให้ดูว่าตัวโคมอ่ะ มันสามารถถอดออกมาได้ ผมจะถอดออกมาให้ดูเลย ตัวนี้นี่ครับ สามารถถอดออกมาได้ ในอนาคตนะครับ อีกสักประมาณ สองถึงสาม ปี แบตอ่ะ มันก็จะเริ่มเสื่อมแล้ว แล้วพอเวลาแบตเสื่อมอ่ะ หลายๆคนจะเอาไปทิ้ง แต่ว่าของเราเนี่ยดู เห็นไหม เนี่ยมีฐาน ฐานตรงเนี้ยเราสามารถแกะออกมา แล้วก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้เรามาดูขนาดมันนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ ขนาดตัวโคมจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซน คูณ สิบแปด เซนนะครับ ต่อไปขนาดแผง ขนาดแผงตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบสี่ เซน คูณ ยี่สิบ เซนทำไมแผงตัวนี้มันถึงเล็ก แผงตัวเนี้ยผมลองเอามาเทสดูแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูแสงกัน ถึงแผงมันจะเล็กแบบเนี้ย แต่ผมบอกเลยมันอยู่ได้ถึงเช้า เพราะว่ามันเป็นแผงที่มีคุณภาพ แล้วก็ดูตัวในตัวหลอดนะครับ ตัวหลอดไฟตัวเนี้ยจะเป็นตัวเม็ด แอล อี ดี แบบใหม่ มันจะให้ความสว่างมากกว่าตัวเดิม ถึงตัวเม็ด แอล อี ดี มันจะน้อยอ่ะแต่ผมว่าความสว่างอ่ะมันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคลิปเทสดูแสงสว่างตอนกลางคืน เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อ่ะ แล้วเวลาตอนประกอบกับ ตอนประกอบกลับใช่ไหม นี่ เราก็จะเอาตัวโคมนี้ใส่ลงไป หลายท่านอาจจะสงสัย ซื้อไปแล้วไม่รู้วิธีแกะ ไม่รู้วิธีติดตั้ง แต่มันก็จะมีบางยี่ห้อนะ มันก็ทำ เจ ดี ออกมาเหมือนกัน แต่ว่าเขาน็อตตัวเนี้ย มันไม่ใช่น็อตแบบแฉกอ่ะ มันเป็นน็อตหกเหลี่ยม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันแท้หรือไม่แท้ คราวนี้ก็เอาตัวกระจกนะครับมาปิด เนี่ย มันจะมีตัวซีลเนี่ยกันเอาไว้ไม่ให้น้ำเข้า นะ เดี๋ยวมาดู ต่อไปเลยแล้วกัน ภายในแผง เอ้ย <laughs> ภายในกล่อง ภายในกล่องก็จะประกอบด้วยฐาน ฐานแล้วก็ตัวพุก พุกยึดให้มาสี่ตัวแล้วก็น็อต น็อตนี่จะเอาไว้นี่ ยึดกับตัวแผง โอเค ก็จะมีนี่ รีโมท รีโมทตัวเนี้ย เราสามารถบังคับให้มันเปิดปิดได้ในตอนกลางวันนี่ ผมจะสั่งมันเปิดนะ ผมกดเปิด ปั๊บ นี่ มันจะติดขึ้นมา นี่ นี่ อันนี้กดปิด อันนี้คือสามารถเราสั่งมันเปิดปิดได้ ทั้งในกลางวันและกลางคืน อันนี้เป็นโหมดออโต้ โหมดออโต้กดหนึ่งครั้งไฟจะกระพริบ นั่นหมายความว่าตอนเวลาพระอาทิตย์ตกดินไฟจะติดเอง แล้วก็พอถึงตอนเช้า ไฟก็จะดับและแผงก็จะพร้อมชาร์จ นี่ ไฟสถานะตัวนี้จะบ่งบอก อ่ะ โอ้ย ไม่รู้ผมจะใส่ทำไมอ่ะ มาดู มาดูแล้วกัน ว่ามันกินไฟกินอะไรยังไง ร้านอื่นเทสยังไงไม่รู้ แต่ร้านผม ซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้า อ่ะ ผมจะมาเทสให้ดูเลย นี่นะ ตัวมิเตอร์วัดไฟ ตัวนี้ นะ เอามาจากที่ทำงานเก่าผม อ่ะ ตัวนี้ ผมจะวัดกระแสก่อน อ่ะ แล้วก็ปรับโวไอปรับ กระแสไปที่ย่าน ดี ซี นะ ตอนนี้ผมจะวัด อืม อืม โอเค คล้องเข้าไปแล้ว นี่ แต่ผมเซตศูนย์ก่อน พอดูผมจะเปิดนะ นี่ อ่า ผมกดเปิดแล้ว ตัวนี้กินกระแสอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหก แอมป์ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดปิด อ่ะ โอเค ผมก็จะวัดแรงดันไฟนะ ว่าตอนนี้ไฟมันชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาต เห็นไหม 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 ตัวเนี่ย สามจุดสาม ประมาณ สามจุดสอง สามจุดสอง สามจุดสาม ตัวเนี่ย แบตอะความจุมันอยู่ที่ประมาณ ห้า แอมป์ แรงดันไฟอยู่ประมาณ สามจุดสอง สามจุดสาม โวลต์ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ตอนเนี้ย มันเก็บ แบตได้แล้วกี่โวลต์นะ เดี๋ยวผมจะมาจิ้มให้ดู ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ นี่แสงจะอยู่ประมาณนี้ สามขีด ถ้าเกิดเราเอาแผงเนี่ย เอาไปตั้ง เอาไปตากแดดทิ้งไว้อะ เออ แต่ผมบอกก่อนนะ ไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดซื้อของผมไปแล้วอะ ถ้าเกิดเอาไปตากแดดจนถึงตอนเย็นน่ะ แล้วไฟมันไม่เต็ม สักทีอะ มัน มันไม่ได้เสียนะ คืออย่างนี้ มันจะมีหลายรุ่นหลายแบบ อย่างตัวเนี้ย ถ้าเต็มแล้วอ่ะ มันก็จะกระพริบอยู่ตรงเอตรงนี้แหละ มันจะกระพริบของมันอ่ะ มันจะไม่เต็มสักที แต่มันเต็มแล้วนะ หมายถึงว่าตัวสถานะไฟอ่ะ มันก็จะกระพริบอยู่อย่างนี้แหละ ยี่ห้ออื่นก็บางที ยี่ห้ออื่นถ้ามันไม่มีตัวนี้ มันไม่มีตัวไฟบอกสถานะ มันก็จะขึ้นแดงไปเลย บางรุ่น อาจจะขึ้นสีเขียว หรือบางรุ่นอ่านไม่ขึ้น อย่างเงี้ย คือมันอยู่ที่ยี่ห้อมันนะครับ ว่าแต่ละยี่ห้อมันทำออกมาแบบไหน อ่ะ มาสรุปกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับ ตัว เจ ดี จินเดียนแท้ ยี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ตัวเนี้ยผมรับประกันให้เลย ปีหนึ่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ ติดต่อ ไลน์ แอดที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ